ถ้าเกิดว่าเราเล่นไม่ค่อยพลิ้ว นิ้วไม่ค่อยเร็ว เราจะเล่นเกม Free Fire ยังไงให้พอที่จะสู้คนอื่นได้ และไม่ล้มง่ายนะครับ ข้อแรกนะฮะในเมื่อเราเล่นไม่ค่อยพลิ้วสเต็ปเราไม่ค่อยได้เนี่ยเราก็ต้องทดแทนด้วยการยิงให้แม่นยำมากขึ้น ยิงให้คมมากขึ้นนั่นเองครับทำยังไงก็ได้ให้ศัตรูล้มไวที่สุด ในเมื่อสเต็ปของเราเนี่ยสู้ศัตรูไม่ได้ เราก็ต้องยิงให้คมมากกว่าเขานะครับเราถึงจะมีโอกาสชนะเขานะ อย่างที่2นะครับเราต้องเล่นเหลี่ยมเล่นเชิงครับพยายามดูช่องที่เขาสอนเหลี่ยมสอนเชิงอ่ะทุกคนอย่างนักแข่งเนี่ยเขาทั้งพลิ้วเหลี่ยมเชิงเขาหนาอะไรแบบนี้เขาถึงเป็นมหาเทพได้นะครับแต่เราเนี่ยนิ้วไม่เร็วเหมือนเขาสเต็ปไม่ดีเหมือนเขานะครับเราก็ต้องอาศัยเล่นเหลี่ยมเล่นเชิงในการต่อสู้กับศัตรูนะครับเราถึงจะมีโอกาสชนะศัตรูได้นะทุกคนนะแล้วอย่างที่3นะครับถ้าเกิดว่าอยากจะขาแข็งๆล้มยากๆเนี่ยก็แค่เล่นให้รอบคอบมากกว่าเดิมเท่านั้นเองพยายามอย่าเอาตัวเองไปอยู่ในจุดที่โดนยิงซ้ายโดนยิงขวาโดนยิงหน้าโดนยิงหลังแบบนี้ต่อให้พลิ้วแค่ไหนต่อให้เทพแค่ไหนก็มีโอกาสที่จะตายสูงนะครับถ้าโดนลุมยิงมาทุกด้านนะทุกคนนะก็พยายามสังเกต minimap บ่อยๆหรือว่าใช้หูฟังดีๆนะครับก็ช่วยได้นะทุกคนนะเราจะได้ระวังได้ถูกนะครับเพราะว่าเราเล่นไม่ค่อยพลิ้วไงเราก็จะตั้ง ice wall ช้าป้องกันตัวเองช้านะครับอาจจะโดนตุ๋ยมาได้ถ้าเกิดว่าเราเอาตัวเองไปอยู่ในจุดที่มันเสี่ยงนะครับผมเวลาจะทำอะไรแต่ละอย่างนะครับเช่นเวลาเก็บของอะไรแบบเนี้ยในเมื่อเราตั้ง ice wall ช้าเราตั้งไว้ก่อนเลยนะครับเวลาโดนตุ๋ยมาเนี่ยเราจะได้ระวังถูกนะครับผม